สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนปากคาดพิทยาคม อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดง PPK science show ตอนปากคาดแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ค่ะ
ในกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบห้า ค่ะ
และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สาม คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคายค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำซุปค่ะ
สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ จูเลียค่ะ
เอ๊ะว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนกันคะทำไมพวกเราถึงแต่งตัวกันแบบนี้
ที่นี่คือป่าคาแลนด์แดนมหัศจรรย์ค่ะ
อ้าว แล้วจูเลียหายไปไหนคะเนี่ย
เพื่อนๆคะเราอยู่นี่ค่ะ
แล้วจูไปทำอะไรตรงนั้นนะคะ แอบกินอะไรคนเดียวอีกแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ จูแค่จะมาดูว่าขวดน้ำกระป๋องไหน ที่จะเหมาะสำหรับคนกินคลีนและสุขภาพแบบเรานะคะ
แล้วมันดูยังไงล่ะคะจูเลีย
นั่นน่ะสิคะน้ำซุปพอจะรู้ไหมคะ
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วค่ะงั้นให้งั้นให้ส้มแล้วก็จูเลียนะคะ เลือกมาคนละสองกระป๋องเลยค่ะ
จูขอเพิ่มเป็นสามกระป๋องไม่ได้เลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นจูเอากระป๋องนี้แล้วก็กระป๋องนี้ด้วยค่ะ
ก็ขอสามกระป๋องเลยนะคะ
แล้วยังไงต่อล่ะคะน้ำซุป
จากนั้นให้จูแล้วก็ส้มนะคะหย่อนกระป๋องลงไปในน้ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ one two three หย่อนลงไปเลยค่ะ อ้าวน้ำซุปคะทำไมสองกระป๋องนี้ถึงจม แต่อีกสี่กระป๋องถึงลอยขึ้นมาล่ะคะ
ที่กระป๋องจมก็เพราะว่ากระป๋องนั้นมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ค่ะ จึงทำให้มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำค่ะ ที่กระป๋องลอยก็เพราะว่ากระป๋องนั้นไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่เลยค่ะ จึงทำให้มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเองค่ะ
ในชีวิตประจำวันเราจะพบได้จากแม่ค้าที่จะนำกระป๋องน้ำอัดลมไปแช่แข็งไว้หน้าร้าน เมื่อเวลาผ่านไปน้ำแข็งก็จะละลายเป็นของเหลว เราก็จะพบว่ากระป๋องน้ำอัดลมบางกระป๋องก็จะจมลงไป บางกระป๋องก็จะลอยขึ้นมา เราสามารถเลือกได้จากกระป๋องที่ลอยขึ้นมา เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนนั่นเองค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะยังนำความรู้เรื่องความหนาแน่นนะคะ ไปใช้กับโครงสร้างของเรือค่ะ โดยการนำเหล็กนะคะมาตีเป็นแผ่นค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ทำให้เหล็กนะคะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ และเรือเหล็กนะคะ จึงไม่จมยังไงล่ะคะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมอาคารบางหลังถึงสร้างด้วยเสาเหลี่ยม แต่ทำไมบางหลังถึงสร้างด้วยเสากลมแล้วแบบไหนมันจะแข็งแรงกว่ากันล่ะคะ
คิดว่าเสากลมแน่ๆเลยค่ะ
ส้มคิดว่าเสาเหลี่ยมแน่นอนค่ะ
แล้ว ท่านผู้ชมนะคะคิดว่าแบบไหนกันคะ ถ้างั้นขอเชิญน้ำซุปกับส้มมาทางนี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ จูจะมีเสาให้เพื่อนๆสองแบบนะคะ แบบแรกคือแบบเหลี่ยมที่ส้มเลือกไปค่ะ และแบบที่สองคือแบบกลมที่น้ำซุปเลือกไปค่ะ ให้เพื่อนๆนำเสาขึ้นมาตั้งขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวจูช่วยนะคะส้ม แบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้นำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดไปวางทับลงบนเสาเลยค่ะ
แล้วยังไงต่อคะจูเลีย
จากนั้นให้เพื่อนๆนำถุงทราย ซึ่งมีน้ำหนักถุงละ ห้าร้อย กรัมไปวางทับลงบนเสานะคะ แต่ก่อนจะวางฟังสัญญาณจากจูก่อนนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ ถุงที่เจ็ดวางลงไปเลยค่ะวางลงไปเลยค่ะ
ฝั่งเสาเหลี่ยมพังแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะส้ม ฝั่งเสาเหลี่ยมรับน้ำหนักถุงทรายได้ทั้งหมดหกถุงค่ะ น้ำซุปวางต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะจูอยากจะรู้ว่าฝั่งเสากลมจะรับน้ำหนักถุงทรายได้ทั้งหมดกี่ถุงกัน ถุงที่แปดวางลงไปเลยค่ะ ถุงที่เก้า ถุงที่สิบ สิบถุงแล้วนะคะเสากลมแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ถุงที่สิบเอ็ดค่ะ ถุงที่สิบสอง ถุงที่สิบสอง วางลงไปเลยค่ะ ถุงที่สิบสี่ โอ้โห ฝั่งเสากลมรับน้ำหนักถุงทรายได้ทั้งหมดสิบสามถุงค่ะ
แล้วทำไมฝั่งเสาเหลี่ยมถึงพังก่อนฝั่งเสากลมได้ล่ะคะจูเลีย
นั่นก็เป็นเพราะฝั่งที่หักก่อนมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม แรงที่ทำให้เสาหักไม่ใช่แรงที่กดทับจากด้านบนโดยตรง แต่เป็นแรงที่อาจเกิดจากด้านข้างของเสาเสียมากกว่า ในสภาพอาคารจริงๆ แรงที่ทำให้เสาหักไม่ใช่น้ำหนักบ้านที่กดทับลงมาโดยตรง แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่อาจเกิดจากแผ่นดินไหวหรือแรงสั่นสะเทือนจากแรงอื่นๆ แต่ในลักษณะเสากลม แรงที่มาจากด้านข้างของเสาจะถ่ายเทไปตามผิวโค้งของเสาที่มีลักษณะกลมไปถึงดินได้ดีกว่าเสาที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านข้างตรง ดังนั้นจึงทำให้เสาที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมหักก่อนนั่นเองค่ะ
และเราสามารถนำการแสดงเมื่อสักครู่นี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
ได้แน่นอนสิคะน้ำซุป เราสามารถใช้ในการสร้างสะพานและการสร้างโรงแรมต่างๆค่ะ
การเดินทางท่องเที่ยวต่างแดนของพวกเราในครั้งนี้ ก็ได้สิ้นสุดลง
แต่ก่อนที่พวกเราจะไปขอฝากไว้ว่า ล้างมือ
กินร้อน
ช้อนเรา
แยกกันเราอยู่ รวมหมู่เราป่วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย